ค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานตัวยาว ปีกอลูนะคะ เป็นงานตัวยาวปีกอลูลำแปดมิลนะคะ เป็นงานสองระบบนะคะ ใช้ลูกกลมได้แล้วก็ใช้ลูกดอกได้นะคะ เดี๋ยววิจะลองมา test ลูกกลมแปดมิลให้นะคะ เราก็ค้ำนะ ความแรงความเบานะคะ การตั้งยางเพิ่มยางของแต่ละคนนะคะ อันนี้เดี๋ยววิจะดึงนะ ก็ดึงยางนะคะ เข้าหาตัวเรา ลำแปดมิลนะคะ เราใช้ลูก แปดมิลนะคะ ใส่ลงไป ถ้าเขาไม่ลงนะ เราต้องหาอะไรเขี่ยนะ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อ่า เรายิงกระป๋องสเปรย์ก่อนเลยนะนะ อ่าทีนี้เรามากระป๋องกาแฟเบอร์ดี้บ้างนะคะ เราก็ค้ำเหมือนเดิมเลยนะ ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ ลำแปดมิลก็ใช้ลูกแปดมิลเช่นเคยนะคะ ใส่ลงไปถ้าเขาไม่ลง เราก็ต้องหาอะไรเคลียร์หน่อยนะคะ safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ กระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นะ เล็กลงมานิดนึง นะคะ